เมื่อทหารที่ฝึกฝนมามากมายเพื่อรอเวลาจะออกไปรบแต่พอถึงช่วงเวลานั้นมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เขาได้คิดเอาไว้สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า jarhead พลห่ำสงครามนรกซึ่งตัวหนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของทหารคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซูฟอร์ดโดยที่ซูฟอร์ดเขาก็เป็นทหารอเมริกาที่ถูกส่งตัวไปประจำการอยู่ที่อิรักและซูฟอร์ดเขาก็หวังว่าจะได้รับใช้ชาติเหมือนกับพ่อและปู่ของเขาซึ่งหลังจากที่ซูฟอร์ดเขาต้องทนฝึกฝนมานานสุดท้ายเรื่องราวในหนังเรื่องนี้มันจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาหวังเอาไว้หรือไม่รวมถึงทหารที่ออกไปรบจริงๆจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้างเพื่อจะได้รับรู้ความจริงเหล่านี้พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่พลทหารคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซูฟอร์ดโดยที่ซูฟอร์ดในตอนนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวเขาเองก็ต้องทนฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจเนื่องจากความต้องการของพระเอกของเราก็คือซูฟอร์ดหวังว่าตัวเองจะถูกส่งตัวออกไปรบเหมือนกับที่พ่อและปู่ของเขาเคยทำมาก่อนและแล้วหลังจากที่ซูฟอร์ดเขาต้องทนอยู่นานในที่สุดซูฟอร์ดก็ได้ถูกส่งตัวมาประจำการอยู่ที่อิรักซึ่งมันก็ทำให้หลังจากที่เขาทำให้ความหวังของตัวเองสำเร็จแล้วพระเอกของเราก็ดีใจเอามากๆแต่ทว่ายังไม่ทันไรในตอนที่ซูฟอร์ดเขามาถึงหน่วยของตัวเองพอทุกคนในหน่วยรู้ว่าซูฟอร์ดเป็นเด็กใหม่พวกเขาก็พากันวิ่งกรูเข้ามาจับซูฟอร์ดมัดไว้กับเตียงอีกทั้งก็ยังพยายามเอาตราประทับที่ลนด้วยไฟร้อนมาประทับที่ขาของซูฟอร์ดเพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าซูฟอร์ดได้กลายเป็นพวกเดียวกับเขาแล้วทางฝั่งซูฟอร์ดพอเขาต้องเจอแบบนี้ซูฟอร์ดเขาก็พยายามขัดขืนด้วยแรงทั้งหมดที่มีเหมือนกันแต่ยังไงซะเพียงแค่แรงของคนคนเดียวมันก็ไม่สามารถขัดขืนแรงทหารเกือบ10คนได้สุดท้ายก่อนที่ซูฟอร์ดเขาจะถูกประทับตาลงที่ขาด้วยความกลัวพระเอกของเราก็เลยสลบเหมือดไปก่อนเลยและพอซูฟอร์ดเขาตื่นขึ้นมาปรากฏว่าที่ขาเขามันก็ไม่ได้มีอะไรพร้อมกับที่ครูเกอร์ชายที่ลงมือรับน้องซูฟอร์ดก่อนหน้านี้เขาก็ได้บอกความจริงว่าที่ทำไปมันเป็นเพียงแค่การรับน้องเท่านั้นแต่ยังไงซะพอซูฟอร์ดเขาต้องมาเจอแบบนี้บวกกับตัวเขาก็ไม่เคยถูกส่งมาที่สนามรบเลยสักครั้งท้องไส้ของเขามันก็เลยปั่นป่วนอยู่ไม่น้อยทว่าวันหนึ่งในระหว่างที่ซูฟอร์ดกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ปรากฏว่าจ่าไซที่เป็นหัวหน้าของซูฟอร์ดก็ได้เดินเข้ามาหาซึ่งเหตุผลที่จ่าไซต้องเดินมาหาซูฟอร์ดแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าจ่าไซเขาต้องการเรียกตัวซูฟอร์ดไปเข้ารับการทดสอบเป็นพลแม่นปืนเหมือนกับทุกคนในหน่วยแต่พอซูฟอร์ดได้ยินคำพูดของจ่าไซโดยความที่ซูฟอร์ดเขาก็ขี้กลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วท่าทีของซูฟอร์ดก็เลยดูเหมือนไม่อยากจะทำสักเท่าไหร่แต่ฝั่งจ่าไซที่เจอคนแบบนี้มาเยอะจ่าไซก็เลยแกล้งหลอกถามว่าซูฟอร์ดเล่นดนตรีเป็นไหมและพอเขารู้ว่าซูฟอร์ดเคยเป่าทรัมเป็ตมาก่อนเขาก็เลยหลอกซูฟอร์ดให้เปลี่ยนเป็นการทดสอบเป็นหน่วยดุริยางค์ก็ได้นั่นเลยทำให้ซูฟอร์ดเขายอมตกลงกับจ่าไซจนกระทั่งพอถึงช่วงเวลาตามนัดซูฟอร์ดก็ได้มารายงานตัวกับจ่าไซเหมือนกับที่ตกลงกันเอาไว้ทว่าในตอนที่ซูฟอร์ดวิ่งมาถึงปรากฏว่าจ่าไซกลับสั่งให้ซูฟอร์ดเป่าทรัมเป็ตโดยที่เขาก็ไม่สนเลยว่าซูฟอร์ดจะมีเครื่องดนตรีอยู่ในมือหรือเปล่าในตอนนี้ซูฟอร์ดก็เลยได้รู้ว่าเขาน่ะโดนเขาแล้วแต่ในเมื่อเลือกอะไรไม่ได้ซูฟอร์ดก็เลยทำตามที่จ่าไซสั่งทำเอาทุกคนในหน่วยพอเห็นซูฟอร์ดทำแบบนี้พวกเขาก็แทบจะอดขำกันไม่ได้เลยแต่ยังไงซะหลังจากที่ซูฟอร์ดเขายืนเป่าโดยใช้ปากเปล่าอยู่นานพอจ่าไซเห็นว่าซูฟอร์ดตั้งใจจริงๆเขาก็เลยยอมรับซูฟอร์ดเขารับการทดสอบด้วยหลังจากนั้นทุกคนในหน่วยก็เริ่มฝึกฝนตามโปรแกรมของจ่าไซ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกวัดระยะ การศึกษาปืน หรือว่าการซ้อมยิง อีกทั้งการฝึกต่อสู้ในสถานการณ์ที่อันตราย ถึงขนาดมีคนพลาดตายในการฝึกซ้อมนี้เลยด้วย จนกระทั่งในท้ายที่สุดมันก็เหลือ 6 คนที่มีคุณสมบัติมากพอที่จะได้เป็นพลซุ่มยิงจ่าไซได้จับทั้ง 6 คนนั้นมาแบ่งคู่กัน เพราะว่ามันต้องมีทั้งพลซุ่มยิงที่จับปืนแล้วก็พลชี้เป้า โดยฝั่งซูฟอร์ดที่ดูเหมือนจะมีพรสวรรค์เกี่ยวกับด้านนี้ พระเอกของเราก็ผ่านการคัดเลือกจนกลายเป็นพลซุ่มยิงคู่กับครูเกอร์ และแล้วหลังจากที่จ่าไซได้พลซุ่มยิงตามที่เขาต้องการ ทุกคนในหน่วยของจ่าไซก็ได้ถูกส่งไปเป็นหน่วยลาดตระเวนที่อิรัก และเนื่องจากเรื่องแบบนี้มันก็แทบจะเป็นจุดหมายสูงสุดของทหารทุกคนมันเลยทำให้บรรดาพวกของซูฟอร์ดพอถูกส่งตัวมาถึงอิรัก พวกเขาก็เลยดีใจจนหลงระเริงกันไปมากจ่าไซที่ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น ตัวเขาก็ได้เดินเข้ามาในเต็นท์ในตอนที่ซูฟอร์ดไม่ทันได้ตั้งตัว พร้อมกับที่เขาก็ได้สั่งให้ทุกคนในหน่วยสวมชุดกันแก๊ส โดยที่จ่าไซก็จับเวลาไปด้วย และในเมื่อทุกคนไม่ได้เตรียมตัวกันมาก่อนเลย มันก็แน่อยู่แล้วที่พวกเขาจะสวมชุดไม่ทันเวลา เพื่อเป็นการลงโทษจ่าไซก็เลยพาทุกคนไปฝึกโดยสวมชุดกันแก๊สเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ร้อนเอามากๆ และหลังจากนั้นจ่าไซก็ได้พาทุกคนในหน่วยฝึกฝน ตามสิ่งที่พวกเขาควรจะรู้ในฐานะหน่วยลาดตระเวน ส่วนบรรดาพลทหารทุกคนในหน่วยของจ่าไซพวกเขาก็ยอมทำตามคำสั่งของจ่าไซโดยดี แถมยังไม่ปริปากอะไรสักคำเลยด้วยทว่าพอชายฉกรรจ์มารวมตัวกันเยอะแบบนี้แต่ไม่มีอะไรให้ทำเลย พวกเขาก็เลยต้องหากิจกรรมยามว่างทำกันบ้าง และแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีคนจากรายการทีวี ถูกส่งให้มาสัมภาษณ์พวกของซูฟอร์ดที่นี่ แต่ละคนในหน่วยก็เลยได้ถูกสัมภาษณ์กันไปคนละนิดตัวของซูฟอร์ดในระหว่างการสัมภาษณ์เขาก็ได้ถูกถามว่ามีใครรออยู่ที่บ้านไหม ในตอนแรกซูฟอร์ดก็อ้ำอึ้งอยู่เล็กน้อย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เหลือครอบครัวอยู่แล้ว แต่ทว่าซูฟอร์ดก็ได้พูดถึงคริสเตียนาแฟนสาวของเขาว่าเธอก็น่าจะเป็นคนที่กำลังรอเขาอยู่ที่บ้าน ในตอนนี้เราก็เลยได้รู้ว่าซูฟอร์ดมีแฟนสาวอยู่ และหลังจากนั้นพอถึงการสัมภาษณ์ของจ่าไซจ่าไซก็ได้เอาชุดกันแก๊สมาให้กับพิธีกรดู แถมเขายังสั่งให้พวกของซูฟอร์ดที่กำลังเล่นบอลกันอยู่ เล่นบอลโดยสวมชุดกันแก๊สไปด้วย เนื่องจากจ่าไซเขาต้องการลงโทษไอ้พวกนี้ที่มันสนุกเกินเหตุนั่นเอง แต่ทว่าหลังจากที่พวกของซูฟอร์ดได้เล่นบอลโดยสวมชุดกันแก๊สกันไปสักพักพอพวกเขาเริ่มทนกันต่อไปไม่ไหวซูฟอร์ดก็เป็นแกนนำในการพาทุกคนเอาคืนกันบ้าง โดยที่เขาก็ได้บอกให้ทุกคนแก้ผ้าต่อหน้าต่อตากล้องที่กำลังถ่ายวิดีโอพวกเขาอยู่ พอจ่าไซเห็นแบบนั้น เขาก็เลยต้องรีบพาคนจากรายการทีวีถอยกลับไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้นานกว่านี้กองทัพต้องเสียหน้าแน่ๆ ในตอนที่จ่าไซพาคนจากรายการทีวีถอยกลับไป พวกของซูฟอร์ดก็เลยดีใจกันอยู่ยกใหญ่ แต่แล้วพอตกกลางคืนจ่าไซเขาก็ได้กลับมาจัดการกับไอเด็กพวกนี้ โดยที่เขาก็ได้สั่งให้พวกของซูฟอร์ดขนกระสอบทรายเรียงเป็นพีระมิดท่ามกลางสายฝนที่กำลังเทลงมามิหนำซ้ำพอเรียงกันเสร็จจ่าไซก็ยังให้กลับเอาลงมาเหมือนเดิมด้วยทำให้ทุกคนในหน่วยหัวร้อนและก็เข็ดกันไปตามๆกันเลย และต่อมาหลังจากที่จบเหตุการณ์ในตอนนี้ไปแล้ว ทางด้านซูฟอร์ดเขาก็ได้รับจดหมายที่ถูกส่งมาจากคริสติน่าซูฟอร์ดที่ดีใจมากๆ เขาก็เลยรีบเอาจดหมายไปเปิดอ่านดู แต่พอซูฟอร์ดได้อ่านจดหมายของคริสติน่าแล้วท่าทีของซูฟอร์ดก็เปลี่ยนจากการดีใจเป็นเสียใจทันที เนื่องจากในจดหมายคริสติน่าเธอก็ได้เขียนเอาไว้ ว่าเธอเองได้เจอกับเพื่อนใหม่ที่นิสัยดีเอามากๆ แถมเพื่อนคนนั้นก็ยังเป็นผู้ชายอีกด้วย พอทุกคนในหน่วยได้เห็นสีหน้าของซูฟอร์ดบางคนก็พยายามปลอบใจพระเอกของเรา แต่ก็ยังมีบางคนที่คอยซ้ำเติมอยู่บ้าง เนื่องจากพวกเขาก็สนิทกันมากนั่นเอง แต่ทางด้านซูฟอร์ดไม่ว่าเขาจะพยายามคิดไปในแง่ดีมากแค่ไหน แต่พอเวลามันได้ผ่านมาอีกเรื่อยๆคริสเตียนาเธอก็เริ่มแสดงอาการที่ชัดเจนขึ้นซูฟอร์ดก็เลยได้รู้ตัวว่าชีวิตคู่ของเขามันคงได้จบลงแล้วและมันก็ไม่ใช่แค่ซูฟอร์ดคนเดียวที่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้เพราะว่าก็ยังมีหนึ่งในสมาชิกในหน่วยของซูฟอร์ดถูกภรรยาตัวเองส่งวิดีโอที่กำลังมีอะไรกับเพื่อนบ้านมาให้ดูเรียกได้เลยว่าใครที่มาเป็นทหารและมีแฟนรออยู่ชีวิตคู่ของพวกเขามันก็แทบจะลงเอยด้วยการจบเห่กันทั้งนั้นทว่ายังไงซะซูฟอร์ดพระเอกของเราก็ต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้แต่สุดท้ายเขาก็ต้องใช้เวลาอยู่นานกว่าจะลืมเรื่องของคริสเตียนาไปได้อยู่ดีจนกระทั่งพอเวลามาล่วงเลยมาถึงวันคริสต์มาสในวันนี้ซูฟอร์ดเขาก็มีเวรเฝ้ายามค่ายแต่ซูฟอร์ดที่ต้องการจัดปาร์ตี้เพื่อเลี้ยงฉลองและดื่มย้อมใจกับเพื่อนๆซูฟอร์ดก็ได้ไปขอแลกเวรกับโฟกัสเพื่อนในหน่วยที่สวมแว่นคนนี้อีกทั้งซูฟอร์ดก็ยังขอซื้อเหล้าเป็นถังมาด้วยแต่แล้วในระหว่างที่ซูฟอร์ดกับเพื่อนกำลังสนุกอย่างเมามันกันอยู่นั้นทางด้านโฟกัสที่กำลังทอดไส้กรอกกินเพื่อฆ่าเวลาปรากฏว่าด้วยความที่เขาก็ฟังเพลงจนเพลินไปหน่อยไฟที่โฟกัสใช้ทอดไส้กรอกมันก็ดันลามไปโดนคลังอาวุธจนมันได้ทำให้พลุสัญญาณทั้งหมดได้ถูกจุดขึ้นขณะที่ว่ามันเหมือนกับการจุดดอกไม้ไฟเลยพอทุกคนทั้งค่ายได้ยินเสียงระเบิดแต่ละคนก็ต่างพากันถืออาวุธออกมาอย่างแตกตื่นไม่เว้นแม้กระทั่งตัวจ่าไซที่เป็นหัวหน้าของซูฟอร์ดหรือแม้กระทั่งคาซินกีชายผู้มีตำแหน่งสูงสุดที่คอยดูแลค่ายนี้และแล้วเมื่อโฟกัสเขาทำให้ซูฟอร์ดต้องมาซวยในวันรุ่งขึ้นจ่าไซก็เลยลงโทษซูฟอร์ดอย่างหนักหน่วงอีกทั้งมันก็หนักขนาดที่ซูฟอร์ดถูกสั่งลดขั้นเลยด้วยแต่ยังไงซะไม่ว่าจะถูกลงโทษขนาดไหนซูฟอร์ดเขาก็ยังยอมรับผิดแค่คนเดียวทว่าด้วยความที่ถูกลงโทษขนาดนี้บวกกับเรื่องความเครียดของคริสติน่าที่เพิ่งจะเจอมาในระหว่างการฝึกซ้อมประกอบปืนกับโฟกัสซูฟอร์ดที่คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้พระเอกของเราก็เกือบจะพลั้งมือลงมือกับโฟกัสไปแล้วโชคยังดีที่ซูฟอร์ดยังไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นแต่ยังไงซะจากสิ่งที่ซูฟอร์ดได้ทำลงไปมันก็ได้ทำให้โฟกัสกลัวเขามากอยู่ดีในระหว่างที่ออกลาดตระเวนคูเกอร์ก็เลยเรียกทั้งคู่มาเคลียร์ใจกันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยทิ้งเอาไว้ทีมมันอาจจะแตกก็ได้พอถูกเรียกให้มาเคลียร์ทางฝั่งซูฟอร์ดก็เลยขอโทษที่เขาทำเกินไปแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ตัวซูฟอร์ดเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างและก็ดูเหมือนว่าจะมีคนอื่นได้ยินด้วยทุกๆคนในหน่วยก็เลยกระจายตัวกันออกเพื่อตรวจสอบเสียงนั้นจนกระทั่งพวกเขาได้เจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินมุ่งหน้าเข้ามาตัวซูฟอร์ดที่ต้องการตรวจสอบว่าคนเหล่านั้นเป็นศัตรูหรือเปล่าซูฟอร์ดก็เลยเลือกที่จะเดินเข้าไปคุยกับคนเหล่านั้นด้วยตัวคนเดียวโดยที่เขาก็ไม่สนคำห้ามของเพื่อนแม้แต่น้อยโชคยังดีที่ซูฟอร์ดยังพอพูดภาษาอาหรับได้พวกซูฟอร์ดก็เลยได้รู้ว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรูแต่พวกเขาแค่ออกตามหาคนที่ยิงอูฐของพวกเขาแค่นั้นพอคุยกันเสร็จทีมของซูฟอร์ดก็เลยพากันถอยกลับมาที่ค่ายและต่อมาหลังจากที่สถานการณ์ในการสู้รบมันเริ่มตึงเครียดขึ้นจ่าไซก็ได้พาทุกคนในหน่วยเดินทางมายังแนวหน้าเพราะว่าในอีกไม่ช้าพวกของซูฟอร์ดที่เป็นพลแม่นปืนก็อาจจะมีภารกิจในการไปจัดการศัตรูให้ทำก็ได้จ่าไซก็เลยพาทุกคนในหน่วยมา standby รอไว้พอมาถึงทุกคนในหน่วยก็เริ่มขุดหลุมนอนของตัวเองและระหว่างนั้นจ่าไซก็ได้เอายากันแก๊สมาให้กับทุกคนได้ใช้เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ในตอนที่พวกเขาได้เข้าบังเกอร์พอเริ่มโจมตีมาอาจจะมีการใช้แก๊สก็ได้และพอถึงตอนนั้นถ้าเกิดพวกเขาไม่ยอมกินยาและไม่ฉีดยาที่จ่าไซได้ทิ้งเอาไว้ยังไงพวกเขาก็ต้องจบชีวิตลงตรงนี้แต่ถ้าว่าเรื่องที่มันน่าหนักใจ มันก็คือเรื่องที่ตัวยายังไม่ได้ถูกการรับรองทำให้ก่อนจะกินยาทางกองทัพก็ได้มีเอกสารว่าถ้าเกิดหลังจากกินยาแล้วมีอะไรเกิดขึ้นทุกคนจะไม่เอาเรื่องและไม่ฟ้องร้องกองทัพพอคูเกอร์ก็เห็นแบบนั้นคูเกอร์เขาก็หัวร้อนไปเลยแต่ดูเหมือนว่าทุกคนในหน่วยที่รู้ว่ายังไงก็ทำไม่ได้พวกเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้คูเกอร์เซ็นไปซะอีกทั้งหลังจากที่เซ็นเอกสารกันเสร็จแล้วจู่ๆจ่าไซก็เรียกซูฟอร์ดไปคุยเป็นการส่วนตัวซึ่งเหตุผลที่จ่าไซเขาต้องทำแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าตัวเขาได้รู้มาว่าคูเกอร์ได้โกหกประวัติของตัวเองซึ่งถ้าเกิดคูเกอร์ถูกส่งตัวกลับไปเมื่อไหร่คูเกอร์เขาก็จะถูกสั่งปลดในทันทีและเนื่องจากประวัติที่ไม่ดีของคูเกอร์มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องยาจ่าไซก็เลยอยากจะฝากฝังซูฟอร์ดที่เป็นคู่หูให้คอยจับตาดูและจัดการกับคูเกอร์หน่อยทางด้านซูฟอร์ดพอเขารู้เรื่องนี้ด้วยความที่ตัวเขาก็ผิดหวังในคู่หูของตัวเองซูฟอร์ดก็เลยเดินไปถามคูเกอร์ว่าไม่คิดจะบอกเรื่องนี้หน่อยหรอแต่คูเกอร์ที่กำลังฉุนจัดก็ได้บอกให้ซูฟอร์ดหุบปากไปซะซูฟอร์ดที่ไม่ต้องการให้มีใครรู้เรื่องนี้อยู่แล้วตัวเขาก็ได้เลือกที่จะเก็บเรื่องของคูเกอร์ไว้เป็นความลับแต่ทว่าด้วยความที่ท่าทีของคูเกอร์มันก็ยังไม่ดีขึ้นพอทุกคนในหน่วยเห็นแบบนั้นพวกของซูฟอร์ดก็เลยรวมหัวกันเอาคืนคูเกอร์เหมือนกับในตอนที่คูเกอร์รับน้องซูฟอร์ดในตอนต้นเรื่องเพื่อแสดงให้กับคูเกอร์ได้รู้ว่าถึงแม้ตัวเขาจะผ่านเรื่องอะไรมาก็ตามแต่ในตอนนี้คูเกอร์ก็เป็นพวกเดียวกับพวกเขาและไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามันสั่นคลอนลงไปได้แต่แล้วในวันรุ่งขึ้นถึงแม้เรื่องของคูเกอร์มันจะจบลงไปทว่าบังเกอร์ของซูฟอร์ดก็ได้เริ่มถูกศัตรูโจมตีเข้าซูฟอร์ดที่ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยมันก็ทำให้เขาฉี่ราดไปเลยด้วยแต่ยังไงซะด้วยความที่พวกเขาก็เป็นหน่วยลาดตระเวนและทางฝั่งจ่าไซก็ได้ข้อมูลมาว่าพวกเขาก็ได้เห็นหน่วยลาดตระเวนของศัตรูเหมือนกันพอถูกระบุตำแหน่งจนถูกโจมตีได้พวกของซูฟอร์ดก็ต้องลาดตระเวนดูบ้างเพื่อที่พวกเขาจะหาข้อมูลและเอาคืนนั่นเองแต่แล้วในระหว่างที่หน่วยของจ่าไซกำลังเดินลาดตระเวนกันอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้มีเครื่องบินรบของกองทัพอเมริกาบินมาโจมตีพวกเขาถึงขนาดที่ยิงปรูพรมทิ้งระเบิดกันไปเลยซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกนั้นจะไม่รู้ว่าฝั่งนี้เป็นพวกเดียวกันทำเอาได้มีคนเจ็บและมีคนตายจากเหตุการณ์นี้ไปมากแต่ก็ยังโชคดีที่พวกของซูฟอร์ดไม่ได้มีใครเป็นอะไรแต่ยังไงซะพอเห็นพวกตัวเองต้องมาถูกโจมตีต่อหน้าต่อตาแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ซูฟอร์ดเขาจะเสียอาการเพราะว่ารับเรื่องเหล่านี้ไม่ไหวทว่าสุดท้ายซูฟอร์ดเขายังพอควบคุมตัวเองได้อยู่และแล้วหลังจากที่หน่วยของจ่าไซพักกันจนหายเหนื่อยพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางเพื่อจะกลับไปที่ค่ายกันต่อแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันจะได้ไปไหนพวกเขาทั้งหมดก็ได้เห็นฝั่งศัตรูทำการเผาและโจมตีบ่อน้ำมันของชาวบ้านจำนวนนับไม่ถ้วนและจากเหตุการณ์นี้มันก็หนักถึงขนาดมีฝนตกลงมาเป็นน้ำมันเลยด้วยและแล้วหลังจากที่เดินเท้าต่อกันมาสักพักพอตกกลางคืนพวกเขาก็ต้องหยุดและขุดหลุมนอนพักกันก่อนแต่ด้วยความที่มันก็มีฝนที่ตกเป็นน้ำมันอยู่ทุกคนในหน่วยของจ่าไซก็เลยใช้ชีวิตกันลำบากมากๆแถมก็ยังมีบางคนที่ถูกน้ำมันกระเด็นเข้าตาจนดิ้นพลาดเลยด้วยอีกทั้งฟาวเลอร์หนึ่งในเพื่อนของซูฟอร์ดที่ค่อนข้างจะเป็นคนไม่สนใจใยดีคนอื่นอยู่แล้วตัวฟาวเลอร์ก็ยังทำการดูถูกชาวบ้านที่ต้องมาตายจากเหตุการณ์นี้ทำเอาเขากับซูฟอร์ดที่ไม่ชอบใจก็ทะเลาะกันอยู่ยกใหญ่และแล้วหลังจากที่ซูฟอร์ดนำร่างของคนคนนั้นไปฝังเอาไว้จ่าไซที่เห็นพฤติกรรมของฟาวเลอร์มาตลอดทางด้านจ่าไซก็ได้เดินเอาน้ำมาให้รวมถึงเขาก็ได้บอกว่าถ้าเกิดกลับไปถึงฐานเมื่อไหร่จากการกระทำของฟาวเลอร์มันก็จะทำให้เขาถูกปลดทันที ทำเอาซูดฟอร์ดพอได้ยินแบบนั้นเขาก็หัวร้อนอยู่ไม่น้อยเพราะว่าถึงแม้ตัวเขาจะทะเลาะกับฟาวเลอร์อยู่บ่อยครั้งแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องการให้ฟาวเลอร์ถูกปลดทว่าด้วยความที่ซูดฟอร์ดก็ทำอะไรไม่ได้พระเอกของเราก็เลยต้องปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปและหลังจากนั้นหน่วยของจ่าไซก็ได้พากันเดินทางกลับมาที่ค่ายตรงแนวหน้าพอกลับมาถึงซูฟอร์ดพร้อมกับคูเกอร์ก็ได้รับคำสั่งทันทีโดยที่ทั้งสองคนก็ได้รับภารกิจมาจากคาซิกี้ให้ทำการแทรกซึมเข้าไปเพื่อลอบสังหารผู้นำสองคนของฝ่ายศัตรูเนื่องจากถ้าเกิดพวกเขาสามารถกำจัดทั้งคู่นี้ลงไปได้ไม่แน่ฝั่งศัตรูที่ไร้ซึ่งผู้นำพวกเขาก็อาจจะล้มเลิกการแข่งข้อกับอเมริกาและซาอุเหมือนกันทางด้านซูฟอร์ดและคูเกอร์หลังจากที่รับภารกิจมาแล้วด้วยความที่ภารกิจนี้มันก็เป็นภารกิจแรกสำหรับพวกเขาอีกทั้งมันก็ยังเป็นการลงมือจัดการกับศัตรูครั้งแรกด้วยพวกเขาทั้งสองคนก็เลยตั้งใจกับภารกิจนี้มากๆพอตกลงเรื่องแผนการเสร็จซูฟอร์ดกับคูเกอร์ก็ได้พากันแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ของศัตรูและกว่าที่พวกเขาจะพากันแอบลอบเข้าไปได้มันก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทว่าในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไปถึงตำแหน่งที่สามารถลงมือจัดการกับศัตรูได้แล้วและหลังจากที่ซูฟอร์ดเล็งเห็นเป้าหมายคูเกอร์เขาก็ทำการยืนยันคำสั่งว่าให้ลงมือจัดการกับเป้าหมายเลยไหมซึ่งพอคำสั่งได้ถูกยืนยันกลับมาทั้งสองคนก็จะเริ่มลงมือจัดการกับศัตรูตรงหน้าแต่ทว่าก่อนจะเป็นแบบนั้นจู่ๆผู้พันคนหนึ่งที่เป็นคนระดับสูงก็ได้เข้ามาในห้องนี้แถมในตอนที่เขาเข้ามาถึงเขาก็ยังสั่งให้คูเกอร์พร้อมกับซูดฟอร์ดหยุดลงมืออีกซึ่งเหตุผลที่ทุกผู้พันทำแบบนั้นมันก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้แค่ต้องการให้จัดการกับแค่2คนแต่ตัวผู้พันเขาต้องการให้ทิ้งระเบิดถล่มพวกนั้นไปเลยและการทำแบบที่เขาว่ามามันก็คงจะทำให้ตัวเขาเองได้ผลงานไปอยู่ไม่น้อยทางฝั่งคูเกอร์พอได้ยินแบบนั้นเนื่องจากนี่มันก็เป็นภารกิจแรกสำหรับพวกเขาคูเกอร์ก็เลยพยายามขอร้องว่าก่อนจะทิ้งระเบิดให้เขากับซูดฟอร์ดลงมือจัดการกับเป้าหมายก่อนแต่ทางฝั่งผู้พันก็ยังไม่ยอมอยู่ดีทำเอาคูเกอร์ที่หัวเสียสุดๆก็คุมตัวเองไม่ได้เลยแต่ก็ยังโชคดีที่ซูฟอร์ดได้เข้ามาห้ามเอาไว้และสุดท้ายภารกิจครั้งนี้มันก็เลยลงเอยด้วยการทิ้งระเบิดจัดการกับศัตรูทั้งหมดหมายความว่าคูเกอร์กับซูฟอร์ดที่ถูกมอบหมายภารกิจมาพวกเขาทั้งสองคนก็ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่น้อยทั้งสองที่เสียใจและผิดหวังกันมากๆพวกเขาทั้งคู่ก็เลยคุยตัดพ้อกันอยู่พักหนึ่งเนื่องจากทั้งสองคนก็ต้องหาเรื่องคุยเพื่อฆ่าเวลาจนกว่ารถจะมารับแต่ที่น่าแปลกพอถึงเวลามันกลับไม่มีรถมารับพวกเขาเลยคูเกอร์กับซูฟอร์ดที่กลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนพวกเขาก็เลยรีบพากันเดินเท้ากลับมาที่ค่ายแถมก่อนจะมาถึงพวกเขาก็ได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครมอะไรบางอย่างด้วยทั้งสองก็เลยพากันคิดไว้ว่าค่ายอาจจะถูกโจมตีไปแล้วแต่ปรากฏว่าในตอนที่ชะเง้อหัวออกมาดูทุกคนในค่ายกลับกำลังพากันเลี้ยงฉลองเนื่องจากพวกเขาไม่เหลือศัตรูที่จะให้สู้รบกันต่อไปแล้วนั่นเองและหนึ่งในนั้นก็รวมถึงจ่าไซหัวหน้าของพวกเขาด้วยสุดท้ายเมื่อเรื่องทุกอย่างมาได้จบลงโดยที่ตัวของซูฟอร์ดยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยในท้ายที่สุดทุกคนจากค่ายในอิรักก็ได้ถูกส่งตัวกลับบ้านและแต่ละคนก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนก่อนเวลาที่พวกเขาจะได้ถูกส่งตัวไปเป็นทหารแต่ทว่าสำหรับตัวซูฟอร์ดมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าในตอนที่เขากลับมาหาคริสเตียนาที่บ้านดูเหมือนว่าเธอก็จะอยู่กับสามีคนใหม่อย่างมีความสุขไปแล้วนั่นเองอีกทั้งหลังจากที่กลับกันมาแล้วคูเกอร์อดีตเพื่อนคู่หูของซูฟอร์ดก็ยังมาจากโลกใบนี้ไปอีกเรียกได้เลยว่าหลังจากที่พวกเขาได้เป็นทหารและออกไปรบพอกลับมามันก็ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วในตอนที่ออกไปรบทุกๆคนก็ล้วนมีความกล้าหาญกันทั้งนั้นแต่พอกลับมางานที่พวกเขาได้ทำมันก็แทบจะมีแต่งานที่พวกเขาเลือกไม่ได้ถ้าในส่วนคนที่โชคดีก็อาจจะได้งานที่ดีขึ้นมาหน่อยรวมถึงชีวิตคู่ที่เคยอยู่กันอย่างมีความสุขมันก็ต้องจบลงไปจากการเป็นทหารของพวกเขา และแล้วสุดท้ายนี้มันก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวของซูฟอร์ดเขาได้เจอมาในการที่ไปเป็นทหารออกรบนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Jarhead พลห่ำสงครามนรก ในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 68%นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ